And so it is.
จากยุคมาร์กอสซีเนียร์สู่ยุคมาร์กอสจูเนียร์ สามสิบหก ปีแห่งการคืนบัลลังก์ผู้นำประเทศสิ้นสุดลงแล้ว
Si Ferdinand Romualdez Marcos Junior
Si Ferdinand Romualdez Marcos Junior
Ay mataimtim na nanunumpa.
Ay
ประวัติศาสตร์และการต่อสู้ทางการเมืองพลิกสู่หน้าใหม่ ชาวฟิลิปปินส์ยังมีความหวัง สิ้นหวัง สำเร็จ หรือพ่ายแพ้ ไทย พี บี เอส สำรวจฟิลิปปินส์กับหนึ่งปีที่ผ่านไปใต้เงาบองบองมาร์กอส ติดตามชม BBM มาร์กอสคืนบัลลังก์ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ช่วงข่าวค่ำมิติใหม่ทางไทย พี บี เอส